Shopping Monster
ทู พี ทู พี ในช่วง Shopping Monster ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราเนี่ยพาทุกคนมาอยู่ในแหล่งรวมเสื้อผ้าแบรนด์ดังแบรนด์เก๋ Club ยี่สิบเอ็ด
ใช่แล้ว
ค่ะ
Club Twenty One นี่นะก็จะเป็นแบบ multi-brand นะคะพี่ออมมันก็คือจะมีหลายแบรนด์รวมๆกัน
อือฮึ ที่เขา select มาละ ของบางอย่างนะคะ
นี่
จะมีแค่หนึ่งชิ้นหนึ่งไซส์อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ใช่แล้วนี่เลยค่ะแบรนด์นี้เลยค่ะหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งไซส์เท่านั้น
นี่เหรอคะ
ใช่แล้ว
โห
ความ unique ของเขาก็คือเป็นลายปริ้นบางตัวก็จะมีปริ้นแบบดิจิตอลหรือบางตัวก็จะเป็นแบบ handmade อย่างนี้นะคะก็คือ
อืมเป็นกากเพชรอะ
ใช่จะรู้สึกว่าเออตัวอักษรนูนขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็จะแบบโรยกากเพชรเข้าไปก็สะบัดสะบัดสะบัดเอากากเพชรออกมามันก็
อืม นี่คืองาน handmade ใช่ไหม
handmade จริงๆมันถึงแพงมาก
แพงมากๆเราได้ข่าวว่าบางตัวเนี่ยประมาณสองแสน
ๆอุ้ยสามแสนก็มี
<gasps> จริงเหรอ
จริงๆ
เฮ้ย
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะก็ถือว่ามันคุ้มค่าเนาะเพราะว่าเป็นงานแบบ
โชว์ค่ะ
handmade จริงๆพี่พี่ออมดูสีดูเลื่อมดูแบบ
อืม เพราะว่าเราว่ากว่าเขาจะได้ชิ้นเนี้ยมันคงแบบนานมากๆอ่ะ
เขาปักจริง ใช่แล้วเนื้อผ้าเนื้ออะไรเขาดีไปหมดเลยค่ะ
อืมวางดีกว่าค่ะเลย
<laughs> เดี๋ยวจะทำ
เดี๋ยวเราทำเพชรเขาหลุดหรือว่าเลื่อมเขาหลุดเราต้องซื้อนะคะ
เอ่อทำเลื่อมเขาหลุด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทค่ะชิวๆนะคะ <laughs>
เก้าอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเป็นสเวตเตอร์แล้วเขาก็งาน
ฮะ
handmade อะค่ะปักตามลวดลายที่เขาแบบ
ใช่เป็น handmade
ใช่ที่เขาแบบเป็น
แต่สวยเนาะ
art art อะเนาะให้ทายว่าเท่าไหร่
อ่า แปดหมื่น
เฮ้ยเป๊ะมาก
เห็นไหมเนี่ยที่บอกว่าเป็นลาย
เขาก็มี ตัว
digital print
อ๋อ
อ่าสีละเอียดสีดีมากค่ะ
เหรอ ผ้าดีมากค่ะ
ใช่ใส่แล้วเบาใส่แล้วก็เหมาะกับสภาพภูมิอากาศบ้านเรามาก
ใช่ช่วงนี้เลยเนาะนี่ค่ะมาถึงแบรนด์นี้นะคะดูมีสไตล์อ่ะด้วยสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยชื่อว่าแบรนด์เอ่อ Three Band เนาะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เอาใส่ไม่ได้ไม่ไหวนะของมันเยอะเกินไปของเรามันเยอะเกินไป
มันหลวมมันหลวมเอาเหรอ จริงพี่ใส่เดี๋ยวมันล้นออกมาไม่ได้ไม่ได้เก็บเก็บ
นี่เราพูดถึงแบรนด์เขาก่อน แบรนด์เขาเนี่ยมาจากเบลเยียมเลยนะกาว
ค่ะ
แล้วเขาก็ดูเหมือนงานแบบจิตรกร จิตรกรรม เขาเรียกว่างานอะไรนะจิตรกรรมปะงานจากจิตรกรอะ
ฮะ เอองานจากจิตรกรก็เป็นงานจิตรกรรม ใช่พี่ออมถูกแล้วพี่ออมไม่ผิดเลย จริงๆ ถูกแล้ว
เขาบอกว่าดีไซเนอร์ได้ inspiration มาแบบนั้น
ใช่
เคยดูนี่เปล่า
ใช่
A Midsummer Night Dream ละครเวทีเหมือนนิยายนิยายอะไรเงี้ยเขาได้
อ๋อ จะเป็นคอนเซปต์นี้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่เขาได้ inspire มาจาก A Midsummer Night Dream คือแบรนด์เนี้ยเขาจะเก่งพิมพ์ผ้าพิมพ์สีงานปัก แต่ละตัว พี่ว่ามีเป็นแสนกันนะเนี่ย
อ่ะดูราคากันเลย ตัวนี้เสื้อคลุมเบาๆค่ะ สี่หมื่นแปดพันค่ะ
โอ้ยสี่หมื่นโอเคนะ
ห้าร้อย โอเควางไหวอยู่นะ
ไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวเหรอพี่ออม พี่ออมโอ้โห
อันไหนไหวบ้างเดี๋ยว
พรีเซนเตอร์กี่ตัวแล้วพี่ออม
ก็ไม่ไหวอยู่ดี เอาตังค์จ่ายภาษีก่อนเออ
อ้าวเหรอเหรอเหรออ่ะ ตัวนี้ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เฮ้ยแต่ผ้ามันโอเคเนาะ
ดีมากอ่ะผ้าเออเออดีมากเลย
เบาเบาเบาใส่ใส่ที่ไทยได้นะคะ ถือว่าผ่าน
เวอร์ไหมเวอร์ไหม
สีแบบสุดๆแล้ว
อ่าสิ
สีสุดมากสีสุดมากจริงๆคุณผู้ชม
<laughs> ดูกระโปรง พูดถึงแบรนด์นี้นะคะ จุนย่าวาตานาเบ้
อืม
คือเขาเป็นแบรนด์ที่ล้ำมากอ่ะ เขาเนี่ยเคยร่วมงานกับดีไซเนอร์ที่เก่งมากๆ เรคาวาคุโบะนะคะ ที่เขาออกแบบให้กับแบรนด์กอมเดกาซอง จนแบบวันหนึ่งเขาก็แบบมาแตกแบรนด์เป็นของตัวเอง งานเขาเนี่ยออกจะเป็นแบบ
อ่ะอย่างนี้
modern techno culture คือผู้หญิงที่สวมใส่แบรนด์เขาเนี่ยจะมีความแบบทันสมัยดู
อ่า ความ modern มีความแบบเก่ง
ดูเก่ง ดู smart อะไรอย่างเงี้ย
เก๋ อยู่ตลอดเวลา อย่างนี้
ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะ
สีมันสดใสเนาะ
โอ้
นี่เหมือนแบบว่าเหมือนลูกอมเหมือนกันนะสีแบบ
แต่เขาก็ยังมีความเป็นแบบ polka dot นะ คือ Comme ไง มีความคลาสสิกด้วย modern ด้วย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่ารักอ่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาท อืม
ปรากฏว่าเราไปแหกของเขาแล้วมันขาด
<laughs> เราต้องซื้อ
แล้วก็ให้ทีมงานจัด
แต่พี่อมเล็งเห็นแล้วค่ะก้าว
ว่า
ว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีความเข้ากับโจทย์ battle ของเราในวันนี้ก็คือ Fancy Wear ค่ะ
แต่อยากรู้จังเลยว่าเราจะแต่งออกมาเป็นยังไง เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะแต่ง
เดี๋ยวรู้หรือยังคิดได้หรือยัง
เรายังไม่รู้เลย
นี่นี่นั่งนั่งคิดตรงนั้นก่อนสักพักหนึ่ง
อ่ะ แล้วพี่ออม
ได้แล้วไงเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแล้วนะ
อืม
โอเคนะ
อ่ะ อ่ะไปอ่ะ
คิดไปก่อนนะ
ตามสบาย
โอเค
อ่ะ
ก็ได้นะอันนี้ก็จะแบบสีน้ำเงิน นี่ก็ match ได้ อันนี้ก็ match ได้ก็เนาะถามอะไร นี่เป็นเสื้อเหรอเอาทีมงานบอกว่าอันนี้เป็นเสื้อไม่ใช่กระโปรงว่าเราก็
มีแขนพี่
เป็นดีไซน์ของกระโปรง
ยังไม่ match เลย อาจจะต้องไป match กับแบรนด์อื่น นี่ค่ะ มันก็ดูดูแบบดูเวอร์เวอร์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นแบบเสื้อตัวเดียวหรือว่าแบบเขาจะอยากให้ใส่เป็นแบบแสกไงเพราะตอนนี้เราสามารถใส่ตัวเดียวได้ <laughs> พอดีเลยพอดีเราเลย
อันนี้ก็น่าจะเหมาะกันดีนะ เสื้อกับกระโปรง หาอะไรใส่หัวเอา น่าจะเลิศอยู่ พี่ออม
หืม
นี่อะไรเนี่ย
อ้าวเลดี้กาก้าเมืองไทยไง
<laughs> จัดเต็มมาก ไหนบอกว่ากลัวไง
คือตอนแรกก็ไม่คาดคิดว่าเราจะเป็นได้ถึงขนาดนี้
เออไหนบอกว่ากลัวไหนบอกว่าไม่กล้าไงไหนดูซิอะไรเนี่ยทำไมเลือกชุดนี้เนี่ย
แรงบันดาลใจใช่ไหมคะ คือตอนแรกก็อยากใส่สีน้ำเงินคือ pattern นี้เลย
อืม อ่าแต่ว่า
แล้วเราก็เข้าใจว่ามันเป็นกระโปรงใช่ปะ
เออ ก็เลยหน้าแตกแล้วไงต่อ
ก็เลยหน้าแตก
เออ
ก็เลยเปลี่ยนแต่เป็นเดรส แล้วก็หากางเกงแบบข้างใน
อ๋อเป็นเดรส
แล้วก็หลอกๆไว้ก่อน
อ๋อ
มันหลวมๆไง
เออเออเออ พี่แน่ใจว่ามันเป็นเดรส มันคืออาจจะเป็นเสื้อก็ได้
เนี่ยไงพี่ก็คิดอยู่หรือว่ามันเป็นเสื้อ
<laughs> แต่พอมาใส่กับพี่มันกลายเป็นเดรสไง
<laughs> ใช่ไง
ใช่ไหม
นี่กระโปรงหรือเสื้อสรุปเป็นกระโปรงหรือเป็นเสื้อ
จับจับมาใส่ <laughs> เป็นเสื้อมันมีแขนเห็นไหมพี่ออม
อ๋อ มันก็เป็น pattern ของเขาเนาะ
ใช
เห็นนี่ก็เป็นกางเกงที่เข้าชุดกัน
่ ใช่แล้วก็กางเกงที่มันเข้าชุดก็รองเท้าก็หยิบหยิบมาจากข้างหลัง
เฮ้ยแต่น่ารักนะรองเท้าคู่นี้เออน่ารักมาก
น่ารักมากก็ดูมันเข้ากัน แล้วก็แบบใส่สบายด้วยค่ะ
อ่า นี่พี่ชมหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่
พี่ชมหรือเปล่า น่ารักมาก
เราตอนนี้เราอยากได้แบบอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากใส่แบบพี่ชมบ้าง
เออเออเออ
แต่ว่าถึงหน้าไม่ให้ก็โอเค ก็ใส่ได้อยู่เออ
<laughs> ได้อยู่ไง ตอนนี้เราสองคนก็พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
สำหรับปาร์ตี้แซ่บเวอร์
<laughs> ไปกันเถอะ
พี่เจนนี่ปาหนันว่าไงคะ
<laughs>
จะมาร่วมกับพวกเราหรือเปล่า
คนนั้นต้องจัดเต็มกว่าแน่ๆเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเราก็อย่ายอมนะคะ
อืมอืมอืม
<laughs> เอาเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกับ
ใช่ใครชอบอะไรไงเข้าไปกดโหวตกดคอมเมนต์อะไรตามสบายเลย
การแต่งตัวของพวกเราวันนี้ยังไง ใช่ค่ะ แชร์กันได้ค่ะ คิดว่าสไตล์ของพวกเราเนี่ย แต่ละคนเป็นยังไง พอโอเคหรือเปล่า ผ่านไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
น่าก็เข้าไปแชร์ความคิดเห็นกันได้เนาะ
ค่ะ
แทมแทเดเดมแทมแทเดเดเดมแทม <laughs> สวัสดีค่ะ I'm number nineteen พ่อไม่มา แม่ไม่มา แต่ป้านะมา <laughs> งงปะ I come from ปานามาไง ไม่มีใครเข้าใจมุกเลยอ่ะ <laughs> เห็นเก้าออมนะคะ ยังอยู่กันที่ The Emquartier กับโจทย์แฟนซีสุดเวอร์นะคะ ที่ Club21 เรื่องเวอร์อ่ะ ไม่มีใครเกินหรอก ไม่เชื่อตามมาดิ มา พี่ ไป ตอนนี้นะคะเจนนี่มาอยู่ในร้านปัดบ้านผมแล้วนะคะ ร้านนี้ต้องขอบอกว่าเป็นร้านแฟนซียุคใหม่ แต่ละชุดของในร้านเนี่ยมีความ modern มีความทันสมัยอยู่ตลอด เราจะไม่ได้เป็นเหมือนแบบแดนเซอร์หางเครื่องลูกทุ่งแบบตาม pattern เก่าๆอะไรเงี้ยที่นี่มีการ adapt อะไรเยอะแยะมากมาย สวัสดีค่ะ คุณน้องหวานนะคะ วันนี้ที่นี่นะคะเปิดเป็นร้านนะคะ ให้เช่าชุดแฟนซีเยอะแยะมากมายเลย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีแต่ชุดแฟนซี
ค่ะ แล้วก็มีพวกเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้คือมีเหล่าเซเลบดารานี่คือเคยผ่านการแบบใส่ชุด
มี
เหล่านี้มาแล้วมีมีใครอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือเมื่อที่ผ่านมาก็โดมอะค่ะ พี่โดมปกรณ์
พี่โดมปกรณ์ลำหมอเขาใส่กางเกงตัวไหนอะ
ใช่ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ ชุดเป็นชุดเจ้าชายค่ะ
เหรอ เขาจะเปิดประมูลกางเกงไหมคะที่นี่
<laughs>
กองถ่ายแล้วก็เคยมาเช่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หอแต๋วแตกก็มีค่ะที่เพิ่งเปิดไป
จริงเหรอชุดหอแต๋วแตกนี่คือเป็นชุดที่แบบเป็นไอดอลของกระเทยอ่ะเดี๋ยวให้น้องหวานเนี่ยช่วยหาชุดแฟนซีเวอร์วังเนี่ยมาแข่งกันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปชมกันฝั่งนู้นก็ได้
ฝั่งนู้นนะโอเคได้เลยงั้นไป
ใช่ค่ะ
ชุดแต่งงานฝั่งนี้เป็นชุดแต่งงานเช่าเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เองหรอขอบอกว่าที่นี่เนี่ยมีแค่ค่าเช่าเท่านั้น หนึ่งพัน บาทไม่ต้องวางเงินมัดจำอะไรเลยเหมือนร้านอื่นดีจังอะสำหรับแบบน้องๆนักเรียนที่แบบเออเงินเรามีน้อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่อย่างงี้ ฮาเลลูเลลูฝั่งนี้จะเป็นชุดราตรียาวนะซึ่งเจนนี่ชอบมากเพราะว่า
อ่า
ขนหน้าแข้งไม่ค่อยได้โกนเท่าไหร่รบกวนเก็บเข้าที่เดิมด้วยนะคะ มาริอองตัวแนทนี้เป็นชุดจีนที่สวยจริงๆอ่ะนี่เป็นสาวเกาหลีอันยองเซโยนี่ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะเนี่ย well well อุ้ยดูสิเฮ้ยมันเป็นหมวกแบบดีอ่ะมันไม่ใช่หมวกแบบพันผ้ามันเป็นเอาขนนกมาแปะเลยอ่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะอยากรู้ สองพัน บาทเท่านั้นใหม่ๆเลยอ่ะ เคยไหมอย่างเงี้ยกรณีที่แบบเอามาคืนแล้วชุดเสียหายอย่างเงี้ยมันจะเรา
ส่วนมากเราก็เสียหายแล้วก็อะไรจากลูกค้าไม่ได้เราก็คือเอามาซ่อมเองอะค่ะ
เอาเหรอ
ถ้าพี่หลอกขอให้พี่ตาย
นี่คือทางร้านนี่คือใครเป็นคนออกแบบ
พี่ปัดค่ะออกแบบตัดเองอะไรอย่างนี้ดีไซน์เองค่ะชุดนี้ก็ที่โดมปกรณ์ใส่ค่ะ
ฮะ โอ้อันนี้ซักหรือยังอ่ะ
กลิ่นยังติดอยู่เลยค่ะพี่
ชุดไหนคะที่อยากจะให้เจนนี่ใส่
ก็แนะนำเป็นชุดนี้เลยค่ะ
อันนี้ชุดนี้คือมีธีมมีอะไรไหมอะคะ
ชุดนี้ก็เป็น colorful อะค่ะ
Colorful เลยหูข้าวอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ก็ชุดนี้รวมวิกรวมเครื่องประดับแล้วก็เหลือพันห้าค่ะ
ฮะพันห้าเองอะแล้วชุดแบบแฟนซีขนาดนี้ไปเดี๋ยวเจนนี่ไปแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนมาให้ my friend เจนนี่ได้ดูกันดีกว่า สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา รักน้องเจนน้อยๆแต่รักนานๆนะคะชุดแฟนซีสุดเวอร์วังของเจนนี่เป็นไงเหมือนออมใช่ไหมเหมือนออมใช่ไหมไม่ใช่คนแรกที่พูดแบบนี้อะ มาได้เลยนะคะโรงเรียนจ่านกร้องนะคะโรงเรียนบ้านบัวใหญ่นะคะโรงเรียนอะไรก็ตามนะคะหาชุดแฟนซีอะไรที่อยากจะใส่ไปโชว์อะไรนะคะที่ร้านปัดบ้านผมนะคะอยู่ตรงที่นวมินทร์ซอยสองนะคะหรือตรงข้ามสน.ลาดพร้าวนั่นเองตอนนี้ไปแล้วเพื่อนๆรอซ้อมเพลงอยู่ ชุดพี่โดมใส่อ่ะ ยังไม่ได้ซักด้วยอ่ะ
Two piece, two please. Two piece, please.